ฉันก็เปลี่ยนแปลงกฎหมายเหมือนที่ทำมาโดยตลอดเป็นสิบปีไม่คิดว่าฉบับนี้จะมาแจ็คพอตขนาดนี้เพิ่งเจอน้องโดมด้วยน้องโดมก็เพิ่งมาบริจาคของที่มูลนิธิด้วยฉันก็เลยกระอักกระอ่วนหัวใจกันพอสมควรตอนแรกที่เห็นข้อความบุ๋มเชื่อว่าเหมือนกับทุกๆคนคือน่าจะตกใจว่าโดมจริงเปล่าเฟซจริงไหมหรือเป็นเฟซปลอมที่ตาก่อนเอาพูดตรงๆเหมือนเหมือนนักข่าวทุกคนเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าในเมื่อทำจริงก็ควรต้องขอโทษอ่าก็ควรต้องยอมรับผิดในฐานะที่เป็นแม่แล้วถ้าลูกสาวบุ๋มโดนแบบนี้ยังไงบุ๋มก็ต้องออกมาปกป้องลูกในฐานะคนที่เปลี่ยนกฎหมายนี้ยังไงก็ต้องออกมาปกป้องคือโดมมีการสำนึกผิดอย่างจริงใจมีเอากระเช้าไปขอโทษหรืออะไรอย่างนั้นแล้วก็พยายามที่จะขอโทษอย่างจริงจังอีกแล้วดูว่าโดมเองอาจจะมาสารภาพกับศาลท่านอีกว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆผมเมาครับหรืออะไรก็ตามศาลท่านอาจจะแค่รอลงอาญา ฉันรู้ว่าแกจะโยง
แม่มองแม่มองยังไงบ้าง
ขอขอสารภาพตามตรง ว่าไม่คิดว่ากฎหมายนี้จะมาดังขนาดนี้ ฉันก็เปลี่ยนแปลงกฎหมายเหมือนที่ทำมาโดยตลอดเป็นสิบปีไม่คิดว่าฉบับนี้จะมาแจ็คพอตขนาดนี้ แล้วก็ดันหน้าฉันก็ไปอยู่ในคณะกรรมาธิการอ่ะแต่ตอบไม่ละเอียดก็ไม่ได้เพราะเป็นคนร่างขึ้นมากัน
ในเคสคนดัง
ปัญหาก็คือว่าก็เพิ่งเจอน้องโดมด้วย น้องโดมก็เพิ่งมาบริจาคของที่มูลนิธิด้วย ฉันก็เลยกระอักกระอ่วนหัวใจกันพอสมควรแต่ถามว่าในความเป็นจริงแล้ว ตอนแรกที่เห็นข้อความบุ๋มเชื่อว่าเหมือนกับทุกๆคนคือน่าจะตกใจว่า โดมจริงเปล่า เฟซจริงไหม น้องเขียนจริงเหรอหรือเป็นเฟซปลอมเข้าใจใช่ไหมคือเรามักจะเจอ account หลุมที่เขียนเป็นคนนั้นคนนี้เนี่ย เออก็ขยี้ตาก่อนเอาพูดตรงๆเหมือนเหมือนนักข่าวทุกคนเหมือนกันเหมือนกับเหมือนกับทุกคนแต่เพียงแต่ว่าในเมื่อทำจริง เขาก็ควรต้องขอโทษอ่าก็ควรต้องยอมรับผิด แล้วถ้าบุ๋มในฐานะที่เป็นแม่ แล้วถ้าลูกสาวบุ๋มโดนแบบนี้ยังไงบุ๋มก็ต้องออกมาปกป้องลูก ในฐานะคนที่เปลี่ยนกฎหมายนี้ยังไงก็ต้องออกมาปกป้องต้องคุ้มครองต้องคุ้มครองคนที่ถูกกระทำอ่ะใช่ไหมคะเพราะว่ามันไม่ควรมีใครที่โดนแบบนี้จะบอกว่าคนดังหรือไม่ไม่ใช่คนดังจะมีผลต่างกันไหมบุ๋มว่าสมัยนี้ยิ่งดังยิ่งเสียค่ะ ยิ่งดังยิ่งเสียบุ๋มเชื่อว่าข้อความแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่อันนี้อันเดียวนะมันมีข้อความแบบนี้เยอะมากในโซเชียลบุ๋มเองก็ยังโดนจนถึงทุกวันนี้เพียงแต่ว่า บุ๋มว่าพอไม่ดังอ่ะบางทีเราขี้เกียจไปเอาเรื่องอ่ะคนดังอย่างเรากลับขี้เกียจไปเอาเรื่องเพราะว่าบางทีมันเสียเวลาเนาะกับการฟ้องร้องบางทีเป็น account หลุมด้วยยากในการตามตัว แต่ เออหลายคนบอกว่าพอเป็นคนดังแล้วจะรอดไหมแบบแหมมีคนมาเข้าข้างหรืออะไรมันมองได้หลายมุม ดังมากก็เสียมาก คนรักมากก็เสียง่ายดังนั้นมันไม่มีอะไรจีรังค่ะแต่ถ้าเกิดกระทำผิดก็ต้องยอมรับผิดแต่ทีนี้บุ๋มไม่แน่ใจว่า เอ่อการการการมองของความกระทำความผิดอันนี้เนี่ย มันจะผิดไปถึงขั้นไหน แต่บุ๋มเชื่อว่ายังไงโดมเขาคงได้รับผลของเขาอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนเพราะมีคนที่ที่ก็วิจารณ์อย่างรุนแรงอะนะคะแล้วก็คนที่ออกมาแบบว่าในในในส่วนของสำนักงานหลายๆที่องค์กรหลายๆที่ก็ออกมาประณามนะคะบุ๋มว่าเขาได้รับผลกระทบ หนักอย่างเต็มที่ในรูปแบบที่ควรจะเป็นอยู่แล้วแหละก็ ก็มันก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายอะค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่สำหรับน้องโดมคนเดียวใครก็ตามที่ไปคุกคามคนอื่นก็ต้องโดนค่ะ
อย่างกรณีนี้ถ้าบทลงโทษจะประมาณไหนคะ
อืม มีความเป็นไปได้หลายอย่าง ถ้าศาลท่านมองว่าโดมมีการเอ่อ คือโดมมีการสำนึกผิดอย่างจริงใจมีการรีบไปขอเอากระเช้าไปขอโทษหรืออะไรอย่างนั้นแล้วแล้วก็พยายามที่จะขอโทษอย่างจริงจังอีกอ่ะแล้วดูว่าโดมเองอาจจะมาสารภาพกับศาลท่านอีกว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆผมเมาครับหรืออะไรก็ตามศาลท่านอาจจะแค่รอลงอาญา แต่ถ้าทำอีกอ่ะ ดังเลยนะคราวนี้อ่าโดมแก้ตัวไม่ได้แล้วนะถูกไหม
อ่ะแล้วสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นในคดีของพี่โดมมันมีผลในการตัดสินใจไหมในมุมมองของพี่บุ๋ม
เอออันไหนอะคะหมายถึงคดี
ที่แบบว่าที่เขาไปเม้นเรื่องแบบขอรหัส เอ วี หรือว่าเรื่องที่เขาเคยมีคดีเรื่องรถชนอะไรเงี้ยมันจะมีผล
บางทีบางทีบางทีต้องดูว่าทนายเอาเรื่องอื่นๆ
อืม
ทนายเอาเรื่องอื่นๆมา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 เป็นพยานหลักฐานการพฤติกรรมด้วยไหมถ้าบอกว่าพฤติกรรมโดมมีความพฤติกรรมต่อเนื่องแบบนี้ศาลท่านก็อาจจะรับพิจารณา
อืม
ขึ้นอยู่ว่าทนายเอาไปพ่วงด้วยหรือเปล่า คือศาลท่านก็จะพิจารณาตามหลักฐานที่ทนายยื่นนะคะดังนั้นขึ้นอยู่กับทนายของของน้องจินนี่ค่ะว่าทนายเอาหลักฐานอื่นๆว่าพฤติกรรมของน้องโดมเป็นแบบนี้ต่อเนื่องหรือเปล่าแต่ถ้าไม่เอาแค่อันนี้ก็อาจจะแค่รอลงอาญา
คือถ้ารอถ้าไม่รอลงอาญาบทลงโทษจริงๆมันจะประมาณไหนคะ
อยาก
อันนี้ไม่ทราบอันนี้ต้องพูดตรงๆเพราะว่า เพราะว่าถ้าตีความได้ว่าหมายถึงน้องจินนี่โดยตรงก็เต็ม ก็เต็มคุกคามเต็มอ่ะก็คือ นะ คุกคามเต็มกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็มีจำคุกกับปรับหรืออะไรให้เลือกกันหรืออาจจะเป็นการชำระเงินอย่างเดียวหรืออะไรอย่างนี้และรอลงอาญาในโทษของการจำคุกก็เป็นไปได้แต่เพียงแต่ว่าถ้าถ้าทั้งหมดอะบุ๋มไม่กล้าวิจารณ์เพราะบุ๋มไม่ใช่ศาลไงเอาพูดตรงๆแล้วบุ๋มก็ไม่รู้ว่าทนายของทางน้องจินนี่จะยื่นหลักฐานอะไรไปบ้างหรือจะแค่อันเดียวประโยคเดียวที่ที่ที่น้องโดมเม้นไปแค่นั้นเองค่ะ
พี่บุ๋มสุดท้ายแล้วในมุมของที่เจ็ดเขาไปเมนแต่ว่าในมุมของพี่โดมก็โดนเมนในเรื่องชุดขาวตรงนี้พี่โดมสามารถเอาผิดได้ไหมครับ
ชาวเน็ตทั้งหลาย
ชุดออกกำลังกายสีขาวกฎหมายนี้สามารถคุ้มครองโดมปกรณ์ลัมได้ไหม
ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าโดมรู้สึกว่าคุกคามหรือเปล่า
อ่า
คือเอางี้เรื่องอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของของแต่ละคนถ้าคนคนนั้นรู้สึก happy กับการลงรูปโป๊กับการลงรูปเกงเกงในตัวเองแล้วให้คนมาเม้นแล้วมีความสุขอันนั้นไม่เรียกว่าคุกคาม มันที่อยู่สภาพการรับได้และรับไม่ได้ของแต่ละคนใช่ไหมลูกอย่างหนูอะรู้สึกแบบเฮ้ยโอ้มีหนุ่มหนุ่มมาแอลหนูชอบอย่างเงี้ยเออหนูชอบอย่างเงี้ย
มีแฟนแล้วครับ
เออก็ก็มันก็อีกเรื่องนึงมันขึ้นอยู่กับสภาพการการรับได้ของแต่ละคนค่ะนะคะ